ดีค่ะกระซิบบอกเล่าพาทุกท่านมารับชมกับรถมือเดียวนะคะ รถกระบะมือเดียวค่ะคันนี้เลยนะคะ 2.4 ค่ะ สวยๆเดิมๆนะคะทำมาหากินกันได้เลยค่ะ เอกสารชุดโอนมีให้ครบนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยค่ะมิตซูบิชิ Triton รถยนต์เกียร์ธรรมดาเชื้อเพลิงเป็นน้ำมันเบนซินนะคะ แถมมีประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยค่ะ สามารถใช้ต่อกันได้อีกหลายเดือนเลยทีเดียวนะคะ เรือนไมล์ขึ้นครบใช้งานได้ปกติ เครื่องดี เกียร์ดี ขับดีนะคะ สนใจไปทดลองขับก่อนได้ค่ะ ราคาเงินสดอยู่ที่ 109,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ แต่ต้องบวกเพิ่ม 30,000 บาทนะคะ ติดแบล็คลิสต์ก็ออกได้เช่นกันค่ะ ทรงหล่อๆสภาพพร้อมใช้นะคะ เครื่องยนต์เบนซิน มิตซูบิชิ Triton ปี 2012 เครื่องยนต์ 2.4 GLX Cab เกียร์ธรรมดานะคะ แอร์เย็นค่ะ เพลงมีฟัง กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้า รถมือเดียวนะคะ สภาพไม่ค่อยช้ำเท่าไหร่นะคะ ซื้อไปก็ใช้งานกันได้เลยด้วย เบอร์โทรผู้ขายพร้อมกับ ID Line อยู่ใต้คลิปนี้แล้ว ท่านใดสนใจติดต่อสายตรงเข้าได้เลย ไปชมตัวจริง ไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองก่อน เพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดี สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ